ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ Chevloret โคโลราโดปี 06 ให้ท่านรับชมกันนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้ราคาตัดเงินสดด้วยค่ะ 115,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ เป็นรถมือ 2 เกียร์ธรรมดา ปี 06 นะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ สภาพดีพร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะทุกท่าน 115,000 บาทค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ สามารถขับทางไกลกันได้นะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถพร้อมใช้ได้เลยสวยทั้งภายนอกและภายใน ภาษีไม่ขาดค่ะ เอกสารพร้อมชุดโอนลอยมีให้ครบเลยนะคะ สนใจดูรถได้แถวกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ติดต่อกันโดยตรงได้ นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกๆท่าน แอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ